สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาดูดวง ราศีมาทายดวงราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าเป็นยังไงดวงความรักดวงการเงินการงานนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้ชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าดวงของท่านจะเป็นยังไงนะคะไพ่นี้ เป็นไพ่ ตัวรวมนะคะ ดูแล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าคุณจะตกกับวันอะไรนะคะตอนนี้มาถ่าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันค่ะ โอ้ คุณราศีมีนเนี่ย9ดาบนะคะ คุณเครียดหนักนะ ตอนนี้คุณเครียดผุดลุกผุดนั่งทะเลาะกับตัวเอง มันมีความในเดือนพฤศจิกาเนี่ยความสุขมันเหมือนเป็นคุณเป็นคนคิดมากเครียดนะคะ ที่เริ่มต้นเดี๋ยวต้องดูไพ่ตัวต่อไปนะคะ เครียดกับปัญหาที่คุณแบกรับอยู่นะคะ คุณแบกรับปัญหาเนี่ยที่คุณแบกอยู่เนี่ยก็คือคุณสร้างของคุณเอง ปัญหาของคุณเอง การหนักเหมือนจะปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วแต่คือว่ามันมีปัญหาคุณเครียดกับปัญหากินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะคะ เหมือนมีความเครียดแต่ว่าปัญหาอันเนี้ยคุณสร้างขึ้นมาเอง บางทีคุณอาจจะไปสร้าง เหมือนว่ารับภาระเนี่ยมันคุณแบกภาระเนี่ยแต่เป็นภาระของตัวคุณนะคะ เป็นภาระของตัวคุณเอง คุณสร้างขึ้นมาเอง ไม่มีใครเข้ามาสร้างให้คุณเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ สามเหรียญคือเนี่ย อันเนี้ยเหมือนว่าคุณต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ คุณต้องแบ่งปัน มีการเงินการอะไรอย่างเงี้ยมือมันเหมือนมีภาระน่ะ เหมือนได้มาเนี่ยเลยสามเหรียญเนี่ยแต่คุณหาเงินได้คุณเหนื่อยมาอะไรมา มันมีภาระจะต้องแบ่งปันตำแหน่งนี้ตำแหน่งพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเหมือนว่าคนที่ไม่ได้มีภาระเรื่องพ่อเรื่องอะไร คุณจะต้องแบ่งเงินเนี่ยเขาบอกว่าแก้เคล็ดด้วยการที่คุณเหนื่อยคุณเหน็ดเนี่ย เนี่ยมี3เหรียญเนี่ยคุณก็หาทางทำบุญเข้ามั่งทำงานได้มาคุณก็ไปทำบุญนะคะทำบุญเหมือนว่าเนี่ยเห็นไหมคุณจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่บางทีคุณไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่หรอกปัญหาที่คุณแบกเนี่ยมันเขาบอกว่าเลี้ยงให้ทำบุญกับพ่อกับแม่นะอยู่ตรงเนี้ยให้จะที่จะแปลความหมายให้เลยก็เหมือนว่าถ้าคุณจะแก้ไขคุณทำบุญกับพ่อกับแม่ก็ได้เอาเงินถ้าพ่อแม่ยังอยู่คุณก็ ไม่ต้องนั่นแต่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่คุณทำบุญใส่บาตรให้ค่ะมันเหมือนว่าคุณจะได้ตัดภาระออกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นนะถ้ายังเลี้ยงดูอยู่คุณก็บอกว่า เวลาให้อ่ะคุณต้องขอพรให้ลูกหมดหนี้หมดสินให้ลูกให้ทำอะไรให้สำเร็จอย่าให้เป็นภาระอยู่อะไรอย่างนี้นะคะตามแต่เหตุการณ์นั้นๆเนี่ยคุณมีแฮงแมนตัวคุณเนี่ยที่เครียดที่ทุกข์ไม่อยากจะเจอกับใครมันมีปัญหาหลายเรื่องแบบปิดปิดบางบางแต่ทั้งที่คุณเหยียบอยู่เลยนะความสุขความอุดมสมบูรณ์เลยครอบครัวคุณมีกินมีใช้มีอุดมสมบูรณ์ด้วยความสุขการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะ เป็นหนี้โดยที่คุณปิดบังคุณมีแฮงแมนคือคุณปิดบังอะ เป็นหนี้โดยที่ปิดเลยครอบครัวสมมุติว่าปิดบังสามีหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีไปทำเรื่องอะไรไว้ไม่ดีเทแบกภาระเนี่ยบางทีไปตั้งหนี้ไว้เปรียบเทียบนะคะอันนี้เปรียบเทียบแค่ปัญหามันมีเลยเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันปัญหาความหาความสุขไม่ได้หา ความสุขไม่ได้แต่คุณก็ยังโชคดีนะคะเนี่ยไพ่แต่ละคนอันเนี้ยคุณได้แบบว่าคุณมีความสุขเพราะหมู่เพื่อนอันนี้เพื่อนที่หันหน้าเข้าหากันนะคะเพื่อนหันหน้า เข้าหากันได้ดื่มได้กินได้มีความสุขหันหน้าเข้าหากันนะคะคือว่าคุณได้มีความสุขคือว่าบางครั้งเนี่ยคุณแบ่งปันหรือว่าความสุขเนี่ยความทุกข์ความอะไรความเครียดคุณไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วจะมีคนช่วยเหลือมีความสุขความสุขของคุณความสำราญกับหมู่เพื่อนเพราะความปิดบังนะคะคุณระวังคุณจะมีปัญหาร้ายไม่ว่าจะมีนำเรื่องเข้าบ้านนำไฟเข้าบ้านเพราะฉะนั้นที่คุณคิดคุณเครียดคุณต้องแก้ให้ได้ไป ถ้าพ่อแม่มีชีวิตอยู่ก็ปรึกษากับพ่อกับแม่นะคะแต่ถ้าไม่มีคุณก็ไปทำบุญใส่บาตรเหมือนว่าให้คุณสะเดาะไปให้ได้นะคะเพราะเนี่ย7ถ้วยคุณจะทำร้ายความ ให้คุณใช้ชีวิตแบบมีระวัง ควรระวังนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะราศีมีนเพราะว่าคุณความสุขความทุกข์อยู่ที่ตัวคุณทำนะคะเลย7ถ้วยเนี่ยเหมือนว่าคุณจะล้มความสุขล้มความทุกข์เพราะว่าระหว่างที่คุณจะมีเลยหมู่ที่มีความสุขใกล้ตัวคุณก็มีเนี่ยมี เห็นไหมถ้วยเนี่ยมันถ้วยให้ความสุขแต่แฝงด้วยอันตรายนะคะ มีแต่อันตรายรอบตัวนะคะ มีทั้งงูทั้งอะไร คืออะไรเลยที่คุณหาความสุขความสำราญถ้าถูกคุณเข้าไม่ถูกอะนะ เจ็ดดาบระวังของเสียหาย หนึ่งเหรียญของคุณเนี่ยยังดีมีแก้ไขเรื่องหนึ่งเหรียญเรื่องการเงินเนี่ย คุณระวังของเสียหายระวังโดนแบ่งปันมีหนึ่งเหรียญการเงินมีแค่หนึ่งเหรียญกับสามเหรียญเพราะฉะนั้นคุณต้องทนไปให้ได้ คุณต้องแก้รู้ตัว และคุณก็ทำบุญใส่บาตรตั้งสติ เก็บอารมณ์ของคุณคล้ายๆว่าใครพูดอะไรไม่ถูกหูก็เงียบ อย่าทำลายความสุขนะ อย่าหาเรื่อง อย่าหาไฟเข้าบ้านบางครั้งอดทนได้ สามีพูดอะไร ภรรยาพูดอะไรเลยบ้าเรื่องอะไรเนี่ยอย่าทำให้บ้านแตกอย่า ต้องใช้ความอดทน คุณเป็นคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยการไม่สบายใจเครียดภาระเนื้ออะไรเหมือนว่าทำเรื่องที่ว่า ต้องเก็บเงียบต้องปิดต้องบังนะ แต่ในเรื่องตำแหน่งพ่อแม่เขาให้แก้เคล็ดว่า คุณน่ะปรึกษาพ่อแม่ช่วยคุณได้นะ คุณทำบุญใส่บาตรให้พ่อแม่ พ่อแม่ช่วยคุณได้นะ ถ้าคนที่ไม่มีพ่อแม่อยู่คุณก็ทำอย่างนี้ แต่ถ้าคนมีพ่อแม่อยู่ คุณไประบาย ท่านจะได้แนะนำคุณว่าแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะแก้ไปได้อย่างคุณจะแก้ ในเดือนเนี่ยคุณจะผ่านพ้นไปได้ไหมนะคะ แต่เนี่ยจะแรงจะร้ายคุณต้องไปดูปีเกิดนะคะ ปีเกิดนักษัตริย์อะไรแล้วก็ วันเกิดวันอะไรนะดูแต่ละรายวันถ้าเนี่ยในเดือนเนี้ย มีนราศีมีนในเดือน พฤศจิกาเนี่ยไม่ดีแต่ละวันคุณดูรายวันเนี่ยเขาทายดีทายไม่ดี เพราะว่ามันจะเป็นผลส่งมาร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตแบบระวังชีวิตแบบรอบคอบแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ